โอเคค่ะ ตอนนี้คือจะเฮ็ดแปลงนี้ก่อนจ้า แปลงนี้คืออ้อยตุลาเนาะ อ้อยตุลาปีที่แล้วที่แป๋วเอ่ออ่าปลูกก็เลยสิกวาดแปลงนี้ก่อน
One more day, or?
มันมีอีกสองข้องเลยเสี่ยงเนี่ย
ห้องกลับ
อ่า we gonna turn this way
แต่เรา พัชรีแล้วจะอุ้มงาไปน้ำ
โอเคค่ะอ่า watch and learn เลยแล้ว
What's your lane?
อ่า watch and learn
Sugar cane in the middle. Can I just say,
What?
uh, you want the paper trees cutting down, yeah?
Yeah.
I'm not cutting them ones down. This is me. Me shade area.
อ่าเบิ่งดูจ้าอันนี้สิเป็นตอที่สองเนาะตอนแรกสิบ่ปานใดเด้อจ้าอันตอที่สองมันขึ้นอยู่กับพันธุ์พันธุ์อ้อยจ้าอันตอที่สองมันสิหน่อมันสิขึ้นหลายไอ้นี่แปลวมือแปลวพันธุ์ใส่ปุ๋ยจ้าคันบ่ใส่ใส่เฮาใส่ปุ๋ยแล้วเฮาฉีดฮอร์โมนเนาะ
So what? Uh, uh,
มันจะขึ้นอีกจ้ะ
how many rise are you?
เอ่อ
Four.
นี่ three rai อันนั้น nearly three rai
Nearly three rai. How many rise there?
four
So seven.
อันนั้นว่าไอ้หมองที่ที่ที่เฮ็ดปลูกอ้อยนะจ้ะว่าพื้นที่ปลูกอ้อยก็คือสี่สี่สี่ไร่สี่ ไร่
And how many times have we got to do this?
เอ่อเอ่อ we do that and we keep that I the till we die
So we can then do it again.
and do again and we gonna put the food down next time.
We do it as well. The more you do it, the better it is.
อือฮึ
Right, okay, I get it. So there's that row, and there's one row here, obviously being all dri driven over, but I reckon it will come up if we do it properly.
อือฮึ อือฮึ
So basically, sugarcane in middle of tractor, and away you go.
อือฮึจ้ะพ่อใหญ่ก็อยากเห็นจังซี่จ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็รู้จักแล้ว อันนี้ can you take the wood out there?
I'm going to take everything out and I'm going to go round, pick up every piece of plastic.
No, the wood there I want to uh, take out now for Supat can dry.
I'm going to pick up every piece of plastic and cigarette butts and everything everyone has decided not to put in a bin bag because it does me head in.
อื ม
And basically, we keep doing this. I'm going to keep doing this till the car, till the tractor's too, till the sugarcane's too tall. Does that make sense? Got headlights, I can do it at four o'clock in the morning.
เพิ่นสิลุกเพิ่นสิลุกเพิ่นว่าเพิ่นสิลุกขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่มาเฮ็ดว่าซั่นว่าจ้ะมีไผเชื่อบ่ผู้ใดรู้จักพ่อใหญ่ก็สิเชื่อ ผู้ <laughs> ใดบ่รู้จักพ่อใหญ่ก็สิบ่พอเชื่อว่าสิลุกมาแต่ดึก <laughs> อันนี้คือคือสิต้อมเขามาไว้นี่อ่าหญ้าหนาแน่นิดนึงนะจ๊ะเนาะหญ้ามันหนา
This is T B two, by the way. So basically, two, one side gets done twice, basically. So
โอเค เดี๋ยว continue ต่อไปตอนที่พ่อใหญ่ทำเนาะ
เอ๊ะ ก็
โอเค ยังก่อน
เวลาเราเลี้ยงว่ามันมันมันกินกับว่ารถมันไปได้พอดีแต่เราแต่เส้นแต่
อ่า
control ใส่ขาเจ้าของจังซี่บ่บ่บ่
อ่า you have to put control on on the leg
ให้มันลงนะ แต่นิดนึง
control
Control with the accelerator, yeah.
yeah อ่าฮะ put on the leg yeah
เออครับครับ
And what gear?
and the
มันลงลงพอดีแล้ว
เออ
ฟังเสียงเครื่องเอา
อ่า
คันเครื่องลาคือยกขึ้นจักหน่อยนึง
อ่าเราเกียร์ยังก่อน
He's left it on.
Four slow
four slow
Four slow.
โอเค
Four slow แล้วบัดนี้หัวรถให้เราเลี้ยงข้องไว้ให้อยู่ซื่อจากหัวรถ
อืม อ่า
เออ
เอ่อ the sugar cane you got to put be middle on the on the head of the the tractor
In the, in the
yeah อ่าฮะนั่น <laughs>
Low.
Low slow four
Low and slow in four.
อ่าฮะ
yeah
โอเค
four
Four. Tell him it was in four.
โอเค
Bye.
<laughs>
บ่คันเฮ็ดเองก็สิเฮ็ดเกียร์ให้นั่นล่ะเพราะว่ามันควบคุม
เออ น้ำมันจะได้เบิ่งน้ำมันบ่
มันก็สิได้หลายคน
เดี๋ยว <laughs>
<laughs> ให้เราเฮ็ดไปก่อน
เออเออมื้อนี้ก็สิบ่ได้ปานใดดอกเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไอ้มื้อแลงก็จั่งเติมแล้วทีนี้ก็จั่งอั่นใส่แต่เช้าจั่งซี้นะเนาะ
ห้องหมอขูดบ่ได้ห้องหมอมีแต่หญ้า
แต่ว่า แม่นบ่
ห้องหมอขูดบ่ได้
เออ
ขูดขูดก็บ่ลงอุ้มหญ้าอุ้มหญ้าก่อนหญ้าไปหญ้าไปค้ำก่อน
มีแต่หญ้า อุ้มหญ้าก่อน อืม
อันนี้อ้อยไฟเด้
เอออ้อยอ้อยไฟดีเป็นหยังแล้วไม้ยูคานี่ล่ะค่ะเขาเจ้าอั่นอั่นหักลงนี่ล่ะบัดนี้นี่อั่นเราเอาไว้จักมื้อให้ให้กะว่าหญ้าตายเราจั่งมาขูดอีกแม่นบ่
ขูด ขูดรอบสองก็ขูดใส่ปุ๋ยเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนาะ
หือ
เอาลืมบอกเราตอนละ
ว่า
มันคือมันสิได้ขวมสุข้องงานสิออกมาดี อันเว้นเว้นบ่ได้เว้นมันคือมันสิห่างจากกันนี่มันสิบ่เนียน
เออ
ลืมบอกลืมบอก
มันสิรู้จักอยู่บ่
ขวมสุข้อง
เดี๋ยว
มันสิมาข้องใด
เดี๋ยวมันสิมาฟังใด มันสิรู้จักอยู่บ่ เออคือส่งคืออยู่ส่งคืออยู่
เออ
<laughs> เอาสิมาของเก่า
กลับมาของเก่าแล้วเห็นมันบ่เข้าไง
อ๋อ
มันเอาแม่
เออๆๆๆกลับมาของเก่าจ้ะเพราะว่ามันบ่เข้า
เอาคันบ่เข้า
ก็เลยสิกลับมา เอาสิบ่หอบหญ้ามานำติ
เออเฮ็ดก็รู้จักอยู่ก็สิวิทย์หญ้าแล้วสิว่า
<laughs> เออรู้จักความอยู่เว้ย <laughs> อารู้งานอยู่รู้งานอยู่
วิทย์หญ้าแล้วยังสิว่าลมเนาะเรารู้จักอยู่
อืม
แต่ว่าอ้อยต่อซุมเมืองเทิงนี่บ่เข้าดอกแกมันแข็งแล้ว
บ่เข้าแม่นบ่ ติ
เหลือจากนี่จากเครื่องลงไปข้างใต้
ติ
แต่ว่า หม้องนี้ที่เขาสิได้มาไฟจูดเด้ว่าซั่นบ่ซั่นมันสิป้านมันสิเป็นจังซี่แหละมันสิเป็นจังซี่แหละ
ปานอันนี้ว่าติเออๆๆๆอืม
จูดซะก่อน จูดมันก็สิบ่ลุกแฮงดอกเพราะว่ามันบ่ได้บอง
อืม
ไล่จูดน้ำคลองนี่แหละแต่ละคลองแต่ละคลอง
อืมไล่จุดลำคลอง แต่ว่าค่ำมื้อใดจั่งสิได้
เออ เอามีก็บ่เป็นหยังมันสิไปไสดอก
บ่เดะ
ทำเฮาเฮาบ่ได้มาเฝ้า มันสิเฝ้าบ่เฝ้า
เขาบ่ได้เป็นปูที่ป่าใหญ่ว่าติอืม
เออมันมีมันคลองไว้ หญ้าในน้ำคลองไว้ซื่อๆแหม
มันลงมันลงเลิกกันไปบ่ล่ะ
อืม
ฮะ
ก็เลิกอยู่ห่างเที่ยมันเสียงมันลามันก็เลิกแล้ว ฟังเสียงเครื่องเอา
อืม
ให้เราให้เราฟังเสียงเครื่องเอาเสียงมันลาแสดงว่าเขาก็ต้องยกขึ้นซอยมันนี่
โอเค How's that?
I failed.
Fail, why?
Felt like a failure because it got stuck.
<laughs> Okay then.
But eventually, I'll get it right. Lesson learned.
ตอนนี้คือกาแฟชงมาแล้วนะคะ จ้ะพอกาแฟส่งมาแล้วก็สิเอาให้พ่อใหญ่แล้วกระเป๋าก็สิไปหาเฮ็ดอิหยังจ้ะบัดนี้ก็สิปล่อยเพิ่นไว้ไร่ ไร่อ้อย โอ้ What's the matter?
Still learning.
อ่าฮะ <laughs> ยังมั่งของยังยังมั่งของครั้งแรกที่พ่อใหญ่ขับรถไถขูดอันนี้จ้ะก็เว้าพื้นง่ายก็ง่ายเว้าพื้นก็คนบ่ทันเคยไอ้เฮ็ดก็ก็สิยากแหน่นิดนึงเดี๋ยวก็ชินไปเองนะจ๊ะเนาะการเรียนรู้ไม่ไม่เคยไม่ไม่คล้ายๆกับอิหยังกับเขาว่าบ่แก่เกินเรียน <laughs> เรียนรู้ไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าเข้าแต่ห้องเรียนจ้ะภาคปฏิบัติด้วย
Complaining. Turn it off.
<laughs> ภาคปฏิบัติคือต้องทำอ่าต้องไถเองต้องเฮ็ดเองไม่ไม่ว่าบ่แม่นว่าแค่เข้าไปในห้องเรียนแล้วก็เรียนเนาะอันนี้คือพ่อใหญ่ก็คือยังเรียนรู้อยู่ Coffee Coffee time.
It was, I was, I was turning it off. Did you see me keep stopping down there?
Yeah.
Turning it off to save diesel.
อ่า Okay.
I wasn't stalling it.
<laughs> Okay then I'm gonna give you coffee and I'm gonna go do what I need to do.
Yeah, come back tonight, it'll still be out in the dark.
<laughs>
Coffee.
Oh yeah.
Really hot, yeah.
Mm-hmm.
But I've never seen,
Try.
I've never seen this one before. But uh, hang on.
Try for now. Hmm?
I've never seen this one before. I was, you know it works. Take top off because I know I'm gonna burn my mouth.
Very hot.
How'd you say?
ฮะ
How'd you say?
กาแฟร้อน
Cafe everyone.
อือฮึ
Cafe everyone. See you later. And I'm finished in about six weeks. Bye. Ta-ra.